ครับวันนี้จะมาจัดการเซอร์ไพรส์เพื่อนครับไปเลยตึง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 
เอากระจกลง
ตึง
นะผมให้มาเอาท่อแก๊สเหรอ
โอเค
สวัสดีครับ ยกมือสวัสดีน้ำเด้อ
เป้าหมายของเรานะครับเป็นรถเก๋งสีขาว
เอากระจกลง กระจกลงให้หูมันบ่เห็นหรอก ฉันบ่เบิ่งเลย
เหยื่อเอ้ยของเราไปแล้วครับ
ติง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 
โด
นะผมให้มาเอาท่อแก๊สนะครับ
แค่พวกหลานนะ
โอ้ย
กูจะไปขี้ใส่บ้านมึง กูไม่เอาตอนนี้เอาไปเก็บที่บ้านมึงเลย
ไม่เอาเอาไปเก็บที่บ้านเลยใส่รถไว้
เขย่านี่มันรั่วไหม
แล้วมึงเช็คดูไง
แต่นั่นนี่แหละมันบอกว่ามันใส่กินไปแล้วเขย่าถ้ามันออกรูเนี่ยแสดงว่ารั่ว ที่จับ
ก็มันไม่